มาเฮ็ดกับข้าวกินครับบาดนี้ เมนู ปลาหมึกครับซื้อมาสองร้อยนี่สองร้อยเฮ็ดไปจักตัวบุเป็นปลาหมึก
สามตัว ทั้งหมดเจ็ดตัว
เจ็ดตัวเป็นปลาหมึกอ่าอันนี้นะครับจงไว้
แม่น
มะเขือเศร้าบาท อ่า กะเพราห้าบาท ตัวนี้แล้วก็พริกแกงยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็ไม่ได้ใส่เบิดดอกนะครับ
ยี่สิบบาท
อันนี้หมากบัวหมากอ่า <laughs> เตรียมสับ มาครับ เฮ็ดกับข้าว เตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับมาเลยมาเนี่ยจวดเลย
สบายดี
สวัสดี
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำลีรักต่างวัยครับผม
มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ผัด อ่า ปลาหมึกใส่ มะเขือเนาะ
กะเพราปลาหมึกกับ
กับกะเพราปลาหมึกหั้นล่ะ
กะเพราก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้เนาะ
แม่น เพราะว่า เบิ่งคลิปเห็นเขาเจ้าเฮ็ด โอ้ย คิดอยากกินเมนูนี้ ชวนพ่อใหญ่สำริดซื้อ เราซื้อปลาหมึกมาผัดเผ็ดก่อนบ่ เลยซื้อมาเฮ็ด
ซื้อมา อ่าสองร้อย
สองร้อย
สองร้อยได้จักตัว
ได้เจ็ดตัว
ได้เจ็ดตัวก็ว่าแบ่งแบ่งเฮ็ดนี่
แม่น
สามตัวบ่
สามตัว อันนี้ตัวใหญ่เลือกเอาตัวใหญ่ เหลือสี่ตัวตัวน้อย
เลือกตัวใหญ่ ปลาหมึกเนื้อ
แม่น กิโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท
เป็นปลาหมึกกระดองนะครับผม
แม่น ปลาหมึกกระดอง
มา
บ่ บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ เพราะว่าพอดีเมื่อคืนนี้ เลื่อนเบิ่งเฟซ อ้าว เพิ่นเฮ็ด อ่า ผัดเผ็ด อ่า ปลาหมึกหั้นน่ะ ก็เลยคิดอยาก
อืม ลองกินเบิ่งว่ามันจะสมสมสมคิดอยากบ่ ผิดหวังหรือไม่ผิดหวัง
อืม
ปึ๊บ เป็นได
อืม สมคิดอยากอยู่ <laughs> แต่ถ้าว่าได้ อ่า ปลาหมึกตัวอันนั้นน่ะ ตัวใหญ่ใหญ่หั้นนะ
ปลาหมึกใหญ่
อืม
ปลาหมึกหอมปลาหมึกหยังเนี่ยบ่
แม่น เพราะว่าอันนี้มันบ่มี ก็เลย เออ เอาอันนี้ก็ได้ดอก
แต่ว่าเจ้าเจ้าหยำเบิ่งคักๆเด้อเอาตักเนื้ออ่าตัวหนาๆมามาหยำความนุ่มของปลาหมึกอะ
อืม
ยำดีบ่
นุ่ม
แต่ละตัวมันจะมีเสน่ห์ของเขาปลาหมึกเนี่ย
แม่น
มีหลายพันธุ์ปลาหมึกก็ได้
มีหลายพันธุ์
อันนี้
เห็น อิหยัง
<laughs> มา มาวางไว้ซื่อๆดอกบ่ทันได้กิน
บ่แม่นกินไปแล้วล่ะบ่
<laughs> กินไปแหน่หน่อยหนึ่งละนี่ <laughs> สิกินอีกอยู่ มีหมากหยังก็พี่น้องพี่น้องว่าหมากหยังเนี่ยมินตาเจ้ารู้จักบ่เนี่ย
<laughs> บ่รู้
มินตาบ่รู้จัก
ข้อยว่ามะเขือสุก อือ
<laughs> ลูกพลับนะครับ
ข้อยก็ว่ามะเขือสุกมันเป็นแบบนี้หั้นนะ
หน่วยละคือมะเขือแค่แม่นบ่
แม่น
หน่วยละสิบบาทเพิ่นเอ้าบ่กินแนวใด
เอามาลองชิมเบิ่ง
แนวใดบ่เคยกินคิดอยากแล้วก็มันต้องลองบ่ลองมันก็บ่รู้บ่ลองก็มีแต่ความสงสัยนั่นล่ะ
แม่น
สงสัยอยู่ในใจ
ขนาดเลือก เลือกก็ยังบ่รู้ว่ามันเลือกแนวใด เลือกแนวสุกหรือว่าแนวเหิม
อื้อ ว่าพื้นแนวมันสิแซ่บมื้อแนวสุกพู้นล่ะเนาะ
<laughs> บ่รู้แหล้วเรา
อื้อหมากไม้นี่มันต้องสุกล่ะก่อนมันค่อยสิแซ่บ
อืม บางคนก็กินเหิม บางคนก็กินสุก
อืม ก็กินเหิมมันก็ฝาดเอ้าบ่แซ่บอีกล่ะ
อืม อืม แม่ค้าเลือกให้
บอกว่าอั่นเอาหน่วยแซ่บหน่วยพร้อมกินมันแซ่บโลดซั้นดอก
อ้อ
ครับ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ คัก เวลามีแนวแซ่บแซ่บกินแล้วก็คิดฮอดคนอยู่บ้าน <laughs>
อยากให้กินนำ
อืม
คิดฮอดไผหลายกว่าหมู่
อืม คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ คิดฮอดลูกหั้นแหล้ว
ก็คือเมนูแบบนี้อาหารแบบนี้ว่าบ่บ่เคยได้เฮ็ดกิน
อืม
แล้วก็บ่เคยได้ซื้อกิน
ยากแหละ ขนาดซี้นหมูยังซื้อมากินยากแล้ว
เพราะเพิ่นว่ามีเนี่ยมันมีอยู่
มีอยู่
มีขาย แต่แต่เราบ่ซื้อมากิน
มีขายอยู่
เพราะว่ามัน
มันแพง
อืม
เงินบ่หลาย คืออันนี้เราซื้อกินก็เราบ่ได้ซื้อตลอด โดนโดนเห็นเราคิดอยากเราก็ซื้อมากิน
คิดอยากหยังก็กิน แต่ว่าบ่แม่นกินแบบ
แบบฟุ่มเฟือยกินบ่รู้จักเลยนะ
กินบ่รู้จักประมาณนะครับ
แม่น
คำเบิ่งกระเป๋าแล้วบ่มีเงินมันก็สิยาก
แม่น เออ ถ้าพอมีแหน่เราก็โดนโดนกินเทื่อหนึ่ง บ่แม่นว่า โอ้ย กินเอากินเอา มัน มันก็บ่แม่นเนาะ คันประหยัดหลายมันก็บ่ดี ประหยัดเกินมันก็บ่ดี
บ่ได้สแต็กหยังคำ นำเขา
แม่น
ขออภัยนะครับ
กินฟุ่มเฟือย
บ่ได้กิน
ฟุ่มเฟือยหลายมันก็บ่ดี บัดนี้กินเบิดเดะ คำกระเป๋า เอ้อ เงินเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใดน้อ สิเอามาหยังมากินน้อ เบิ่งหน้ากันแล้วเดะบัดนี้ <laughs> แม่นบ่
ก็คือที่ ที่บ่ บ่ได้กินอยู่ทางพู้นก็คือนี่ล่ะ คันเราสิซื้อมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันแซ่บแม่นบ่
มันแซ่บ
แต่ว่าบ่ซื้อเพราะว่าคำว่ามันแพง
มันแพง
มันแพงก็เลยบ่ บ่ได้ซื้อมากิน อดเอา
อืม
คิดบ่ว่าจักมื้อหนึ่งคงจะได้กิน
ก็คิดอยู่ต้องมีมื้อหนึ่งเราต้องได้กิน ต้องให้มันกินได้
อืม
ถ้าเราบ่ ถ้าสมมุติว่าเรามีเดะน่ะ เราบ่ บ่ซื้อบ่ลงทุนซื้อหั้นน่ะ บ่กล้าซื้อหั้นซั้นสา เนาะ บ่กล้าซื้อมันก็บ่ได้กิน แม่นบ่
แม่น บ่กล้าลงทุน บ่กล้า บ่กล้าเฮ็ดหยังมันก็บ่กล้ามีความสำเร็จ การได้กินก็คือว่าสำเร็จแล้วในสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะกิน
อืม แม่น แซ่บสุดยอดเลย ฝีมือมินตา <laughs> แซ่บญ้อนหยัง ญ้อนพริกแกง พริกแกงเจ้านี้สุดยอด ยกโป้ให้เลย บ่ผิดหวัง
ตลาดเทศบาลหนึ่งไปซื้อประจำนะครับ
แม่น แต่ว่าอยู่ อยู่บ้านเราก็มีอยู่
มี
แต่ว่ามัน
อยู่ในห้างก็มี ที่เป็นซองก็มี
มันคนละแบบ
แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าเขาเจ้าจะเอามาใส่ชาม
คนละสูตร
ใส่กะละมังขาย
แม่น
คงจะเฮ็ด
อืม
เฮ็ดใหม่ตลอดนะครับ
แม่น อยู่ในเซเว่นอิหยังก็มีแหละ แต่ว่าอันนั้น เพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดมาไว้โดนเนาะ
ก็คือเฮ็ดมาจากโรงงานอันนั้นเป็น
แม่นมาจากโรงงานมันก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเราซื้อ เราซื้ออยู่ตลาดนี่เรากินบ่เบิดจักเทื่อ <laughs> ญ้อนหยังมันกินบ่เบิด <laughs>
บ่เบิดญ้อน
เจ้าว่าญ้อนหยัง
ญ้อนว่าบ่เฮ็ดกิน
ญ้อนบ่เฮ็ดกินหรือว่าญ้อน ญ้อนกินแล้วมัน มันบ่ บ่ประทับใจ <laughs> นุ่ม แซ่บ อร่อย ซื้อคนละครึ่ง มื้อนี้จ่ายเงินคนละครึ่ง จ่ายแบบ อ่า เต็มที่แล้วเนาะ
เกลี้ยงตับเลย
บ่
คนละครึ่งนะครับใช้
บ่พอซ้ำ
บ่พอต้องได้เอาเงินใน wallet มาใช้
ห้า ห้าบาทเนาะ บ่แม่นบ่พอ
จักบ่รู้จักเท่าใดเอาเงินใน wallet เพราะว่าเราบ่ได้ใช้ทุกมื้อนะครับ
อืม
คนละครึ่งใช้บ่เบิดมันก็ไปเก็บไว้ใน wallet
อืม
เราก็ดึงเงินใน wallet ออกมาใช้
แม่น ส่วนมากเราใช้บ่เบิดจักเทื่อ
ใช้บ่เบิดลางมื้อบ่ได้ใช้จักบาทเลย
แม่น
เอาไปใช้ยามจำเป็น
ซื้อ แม่น ซื้ออาหารมาไว้
มื้อนี้ก็
กิน มื้ออื่นก็บ่ได้ซื้อดอก
ได้หยังแหน่มื้อนี้
มื้อนี้ได้ที่แน่แน่ก็ได้อันนี้สองร้อยเนาะ
หมึกอืม
หมึกสองร้อย แล้วก็ไก่
ไก่
ไก่ก็ทั้งหมดสองร้อยเก้าบาทเนาะ
หมู
หมูบ่ได้ซื้อ
สามชั้นบ่ได้ซื้อแม่นบ่
บ่ ตก ตกลงก็เลยบ่ได้ซื้อคิดว่ามัน
อืม
อั่น กิน กินดู๋แล้ว ก็เลยบ่อยาก
มีหมูน่อง หมูตีน แล้วก็ โอ้ ไก่
ไก่เอิก ส่วนเอิก
เอาอก น่อง แล้วก็ตีนนะครับ
แม่น แม่น
ซื้อรวมรวมกันก็สองร้อยบ่
สองร้อยเก้าบาท
สองร้อยกว่าบาท ของของไก่เนาะ
แม่น ของไก่เอามาไว้
มีของกินในตู้เย็นนะครับ นี่เอามาไว้ในตู้เย็นเวลาฉุกเฉินหรือว่า
อืม
เราก็บ่ต้องไปตลาดซุมื้อก็ได้
อืม
มีไข่ขาดบ่ได้ที่สุดในครัวเรือนก็คือไข่
อืม ไข่
พวกเครื่องปรุงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องที่จะบ่ขาดนะครับ
อ่ะ เว้าถึงเรื่องเครื่องปรุงเนาะบัดนี้ เครื่องปรุงคือเว้ามาเนาะ อ่า อยู่บ้านเนาะมินตาก็มีแต่เกลือ แป้งนัว น้ำมัน มีแค่นี้
ก็คือสาม สามอย่างถ้วนๆเลยเครื่องปรุง
แม่น แล้วก็น้ำปลาน่ะบ่ได้ใช้เดะ
อืม
บ่ได้ใช้เลย
ก็คือเอาความเค็มเอาความเค็มจากเกลือ
บ่ซื้อมาใช้เลย เอาความเค็มมาจากเกลือ แล้วก็อย่างน้อยน้อยก็ ซุมื้อนี้เนาะ อ่า พัฒนาขึ้นมาว่าซั้นซะ
อืม
พัฒนาขึ้นมา มันก็มีแม็กกี้
อืม
น้ำมันหอยแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ แต่กี้น่ะมีแต่ อั่น เกลือแป้งนัวโทนโทนเลย
ผู้ใดล่ะพาเฮ็ดให้สิ้นเปลือง ข้อยบ่ <laughs> มาอยู่นำข้อย
แม่น มาอยู่นำเจ้า
บัดนี้
ก็เลย
เอาเครื่องปรุงซุมนั้นมาใส่แล้วมันแซ่บ
มันแซ่บโอ๊ย
มันแซ่บเลยติดใจเลย
ถ้าบ่มีน่ะมันก็บ่แซ่บนะ เพราะว่าเรากิน คันเราบ่ได้กิน เรากินแต่แบบนั้นมันก็อยู่ได้ มันก็บ่ได้ซีเรียส บ่ได้เรื่องมาก มันก็กินได้คือเก่า
ข้อยเข้าใจอยู่ว่าหมู่เจ้ากินแบบนั้นตั้งแต่น้อยจนจนใหญ่มา
แม่น
บัดนี้พอดีมาพัฒนา
อืม
อ่า ยกระดับชีวิตของเจ้าของ อ่า เริ่มมากินน้ำปลา เริ่มมากินปลาร้า
แม่น
เริ่มมากินน้ำมันหอยซอส
อืม
อิหยังต่างๆ พวกรสดี พวกคะนอ พวกหยังต่างๆ เครื่องปรุง เอาไปเอามา เออ มันแซ่บ
แม่น
บัดนี้พอดีไปเฮ็ดกินเจ้าของ เมือบ้านเฮ็ดแล้วบ่มีซุมนี้บ่แซ่บแม่นบ่ อ้าไปซื้อคะนอมาใส่ไปซื้อนั่นมาใส่แม่นบ่บัดนี้
แม่น
นั่น คันที่บ่รู้ก็
อืม
บ่เป็นหยัง อะ เกลียสูบมันนะ
อย่างน้อยน้อยเรา เราก็ มันก็ประหยัด ประหยัดไปอีกส่วนหนึ่งหั้นนะ เว้าตรงตรงมันบ่มีเงินซื้อหั้นล่ะ
ก็คือจั่งใดก็กินได้
<laughs>
กินเพื่อบ่เพื่อเอาชีวิตรอดนั่นล่ะบ่แม่นกินเพื่อความสุขเนาะ
แม่น แม่น กินเอาเพื่อชีวิตรอด บ่แม่นกินเอาความสุขความแซ่บ
ส่ำนั้นก็เคยกินมาอยู่แล้วก็คือมันมันอยู่ได้กินจั่งใดก็อยู่ได้นั่นล่ะ
แม่น บางคนน่ะ น้ำปลาน่ะ เขาเจ้าว่ามันเหม็น
อืม
บ่มักกิน
อืม
อือ คือแต่ก่อนข้อยมาอยู่ ข้อยมาอยู่ครั้งแรกอยู่นี่น่ะ
อา
ข้อยก็บ่มักเดะน้ำปลา อื้อข้อยบ่มัก
อืม
ข้อยบ่ชอบกลิ่นมัน
เออ
มันกลิ่นเหม็นเหม็นว่าซั้น เหมือนกลิ่นเน่าเน่าหั้นนะ
อืม
กลิ่นเน่าเน่าคือ อ่า คือจั่งของบูดหั้นน่ะ บ่มัก บัดนี้กินไปกินมามัน มัน มันก็เลยลึง นี่แหละเรา เราอยู่แต่ แต่ละพื้นที่ แต่ละหม้องมัน เราต้องปรับตัวให้มันเข้ากันเนาะ
ก็เพิ่นมัก
ต้องให้มันเข้ากัน
เพิ่นมักผัดผัดผักบุ้งนะครับผมผมซื้อเต้าเจี้ยวมาใส่นะครับบักถั่วเน่านั่นล่ะผ่านมากินแล้วบ่พากันแหยนะครับพากันบ่มักกินก็คือเป็นกินแรกของเขาเป็นอ่าครั้งแรกของเขาที่ได้กินอ่าของชิ้นนี้นะครับ
แม่น อือ อันนั้นก็บ่มัก ฮึ
ก็เลยว่าเออเหมือนกับว่ามันมันมันบ่แม่นรสหรือว่าบ่แม่นกลิ่นที่เขาเคยกินมาผัดผักบุ้งนะครับผักผักบุ้งซื่อๆนี่ผักบุ้งไฟแดงอิหยังพวกเนี้ย
อืม
มันต้องมีเจ้าเต้าเจี้ยวอะเนาะ
แม่น
อันนี้เห็นแล้วแบ๊หน้าแต่ว่าก็กินอยู่นะครับ
เพราะว่า แต่ก็กินอยู่แต่มันกินบ่ได้ มันบ่มักกินหั้นน่ะ
ก็คืออยู่พู้นน่ะหมู่เจ้าก็บ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวกับข้าวที่กับข้าวสำเร็จ
บ่ค่อยซื้อ
หรือว่าหรือว่าเป็นร้านอาหารไปหากินร้านนั้นร้านนี้
อือ บ่ค่อยไป บ่ซื้อ มัน มันแพง บัดนี้มันกลับกัน ซุมื้อนี้เรา เราซื้อของกินสุกมันถูกกว่าราคา อ่า ที่เราซื้อมาเฮ็ดกิน บัดนี้ แต่ก่อนว่า อั่น ของกินสุกเขาขายแพงหั้นนะ ก็เลยบ่ซื้อกิน ของดิบ
เพิ่น
ของดิบมันจะถูกกว่าแต่ก่อนน่ะ อ่าบัดนี้
อืมซื้อมาเฮ็ดกินเอา
แม่น เออ บัดนี้ซุมื้อนี้บ่แม่นเด้อบัดนี้ เรา เราซื้อของกินสุกมันถูกกว่าบัดนี้ อ่าของ
มันได้น้อยกว่าแต่ว่ามันก็บ่ได้เฮ็ด
แม่นมันได้น้อยกว่ามันบ่ได้เฮ็ด บัดนี้เราซื้อของดิบ สมมุติว่าอย่างเช่น เรา อั่น ซื้อผักซื้อหยังเนาะ เราซื้อมาแล้วเราก็มาเด็ด มีถิ้มแม่นบ่ มีถิ้มมันก็ได้น้อย มันได้น้อยลง
ได้เสียเวลาเฮ็ดบัดนี้ซื้อของสุกมาคือซื้อมาอ่า
บัดนี้ถ้าเออเสียเวลาเฮ็ด แม่น
แก้ยาง
แม่นซื้อของ
เทใส่จานกินได้โลด
แม่น แล้วก็เราซื้อของสุกเนาะ เรา เราบ่ได้มาเฮ็ด บ่ได้เสียเวลา
อืม
แล้วก็บ่ได้เสีย อั่น เกลือแป้งนัว ค่าไฟ ค่าหยังหั้นนะ
บ่ต้องเปลืองแก๊สเปลืองน้ำปลา
แม่น บ่ต้องเกลืองแก๊ส เกลืองเครื่องปรุงอิหยังต่างต่างหั้นแหละ เออ ถ้าสมมุติว่าคนบ่หลายเราซื้อกินมัน อ่า ถูกกว่า
อาหารถุงอาหารกล่องนี่เป็นเป็นอาหารของมนุษย์เงินเดือน
แม่น
นะครับเอิ้นว่ามนุษย์เงินเดือนที่บ่มีเวลาดอกเขาเจ้าที่มานั่ง
อืม เฮ็ด
กินแบบไทเราอยู่เรือนเจ้าของแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกินเองแบบนี้สิบ่ค่อยมีสำหรับมนุษย์เงินเดือนตื่นขึ้นอาบน้ำแต่งตัวนะครับเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงนี่เริ่มเริ่มที่จะออกบ้านแล้วก่อนที่จะไปฮอดหม้องทำงานก็แวะซื้ออาหารถุงซะก่อนเทิงเข้าเทิงกลับหั้นล่ะผู้ประหยัดก็ซื้อพวกปิ้ง
อืม โอ๊ย
พวกปิ้งพวกย่างห้าบาทสิบบาท
เว้า เว้าพื้นเรื่องอาหารถุงตอนนั้นข้อยกับมินตามาครั้งแรกยังบ่ทันมาเมืองไทยมาอยู่กับพ่อใหญ่สำริดเนาะ
อืม
กับน้องแตงโม
อืม
เฮ็ดงานอยู่ร้าน อ่า โรง โรงงาน อ่า เป็นเขาเจ้าเย็บ เย็บผ้าเย็บเสื้อหั้นนะ
อยู่ลาวบ่
อยู่ลาวอยู่เวียงจันทน์นั่นล่ะ
อยู่เวียงจันทน์
แม่น ก่อน ก่อนสิข้ามมาไทยมันยังโดนอีกเติบอยู่เนาะ เว้า เว้าถึงการซื้ออาหารถุงเนาะ ข้อยกับน้องสองคนกินประหยัดสุดเลย <laughs> กิน
อา
อ่า แปดพัน แปดพันกีบต่อสองคนคาบหนึ่ง
อืมแปดพัน
แปลว่าเงินเท่าใด แต่ก่อนมันเงินแบบเงินบาทมันถูก เงินบาทสาม
เงินเงินบาทได้สองกว่า
สามแสนห้า พันหนึ่งต่อสามแสนห้า
สองแสนกว่าสามแสนกว่า
สามแสนห้าตอนนั้นน่ะ
อ่า
อืม ประมาณนั้น <coughs> สามแสนห้าแหละ แปดพันคาบหนึ่ง สองเอื้อยน้องกินนำกัน
อืม อืม
เคยผ่านมาแล้ว ชีวิตน่ะ
ก็คือประมาณ
<coughs>
อ่ ประมาณยี่สิบกว่าบาทนะครับถ้าเป็นในในในตอนนั้นค่าเงินตอนนั้น
เออ แม่นตอนนั้นประมาณยี่สิบกว่าบาทยี่สิบห้าบาทนี่แหละ
ผมจำ จำได้ที่ว่าเอาไปแลกเนาะครับเอาไปแลก ไปแลกเงินกีบเนี่ยเงินหมื่นหนึ่งนี่สิได้อยู่ สามสามล้านกว่า
สามล้านห้า เออ
นะครับ เงินหมื่นหนึ่งได้สามล้านกว่าในตอนนั้น
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็หกเจ็ดศูนย์นะครับ
หกเจ็ดศูนย์
ที่ที่มันยืนอยู่
หมื่น หมื่นหนึ่ง
มื้อหนึ่งได้หกล้านเจ็ดแสน
หกล้านเจ็ดแสน
นะครับหกล้านเจ็ดแสนประมาณนั้น
หั้นล่ะ เคย เคยมาแล้ว การ การอยู่การกินน่ะ เออ เราต้องเฮ็ดแนวใดเพื่อให้มันอยู่รอด ต้องเฮ็ดแนวใด สองเอื้อยน้องเด้อ กินนำกันคาบหนึ่งแปดพัน มันถึง ถามว่ามันอิ่มบ่ มันบ่อิ่ม
อืม
กินพอ พออยู่รอด <chuckles>
กินกินกินแล้วเฮ็ดให้หุ่นดีเดะแม่นบ่
<chuckles>
อาหารหุ่นดีแม่นบ่ล่ะ
ทั้ง ทั้งหุ่นดีพร้อมบัดนี้ เอ้ย ตอนนั้นน่ะจ่อยเดะ
อืม
ห้า ห้าสิบเจ็ดโล ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ตอนนี้ โอ้ บ่ต้องเว้าดอก
ตอนนี้เอ่อเริ่มจะเป็นโอ่งแล้ว <chuckles>
อยากได้แบบนั้นอยู่ <chuckles>
ใกล้จะเป็นโอ่ง
อยาก อยากได้แบบนั้นอยู่
อยากได้แบบโอ่งบ่
บ่ อยากได้ อั่น หุ่นเพรียวเพรียวจ่อยจ่อยสูงสูงหั้นนะ
อืม ก็ก็ก็บ่ยากก็กลับไป
<chuckles>
กินมื้อละแปดพันอีกมันก็จ่อยลงดอก
<chuckles> เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วมื้อละแปดพันน่ะ ซื้อบ่ได้แล้ว <chuckles>
คันอยู่กับข้อยก็ บ่ให้อึดให้อยาก บ่ให้อึดให้อยากหรอก
อืม
ก็ใส่เต็มที่มีแต่ไข้ขึ้นไข้ขึ้น
ตอนนั้นน่ะผอม อื้อ หุ่นดี ถ้าเจ้า เจ้าเห็นตอนยามนั้น <chuckles>
คันเจ้าข้ามมาคันซั้นข้อยสิเอาเจ้าติ ผู้ร้ายผู้ร้ายตอนนั้น
<chuckles> หน้าเป็นสิว
จักสิวจักหยังจักดำจักแหล่หน้าสีผิวเป็นสีน้ำตาลนะครับบ่บ่ขาวจูนพูนแบบนี้เดะ
อืม
เดี๋ยวเห็นบ่ขาว
ส เออ
กับกับแตงโมนี่คนละเบอร์เลย
อืม แสดงว่ามา มาอยู่นำเจ้าแล้วเจ้ามาแต่งมาเสริมเนาะ
อ้าวมัน
<chuckles>
เว้าพื้นว่าการที่คนน่ะจะผิวพรรณดีมันบ่แม่น มีแต่หาซื้อแนวมาทาเดะหาซื้อนั่นซื้อนี่มาทา
อืม อันนั้น ช่วงนั้นมัน มัน อั่น มีแนวคิดมากแหน
อืม่ บัดนี้มันอ่า
เนาะ
ผิวพรรณมันก็มาจากความสุขด้วยเดะ
แม่น
อ่าจิตใจผ่องใส
แม่น
มีแนวบำรุงอยู่ดีกินดีบำรุงทุกแนวหั้นล่ะเนาะ
แม่น แม่น อันนั้นมันมีเรื่อง
กินเต็มอิ่ม
เออ เรื่องคิดมากแล้วก็ทั้ง อ่า หา หาเงินบ่พอใช้หั้นน่ะ ต้อง
อืม
ต้องกินพอมัน มันบ่ตาย ยื้อชีวิตไว้ซื่อซื่อซั้นนะ
กับกับตอนนี้นี่คนละคนละเบอร์นะครับ
<chuckles>
อิ่มทั้งทางนอกอิ่มทั้งทางในนะครับ
เออ อืม
ครับผมสดใส
เออลางเทื่อเว้ามา
ครับ
โอ้ เรานี่ผ่านชีวิตมา ถือว่ามันก็รอดตายแล้ว <chuckles>
แนวแต่งหน้าทาหน้าก็บ่ได้ขาดนะครับ มักก็มักอิหยัง เอ้า
อืม
ต้องการที่คือจั่ง อ่า เซรั่ม เขาเอิ้นเซรั่มอิหยังไอ้ ไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กันแดดน่ะ
กันแดด กันแดด
ของ อ่า Eucerin
Eucerin
Eucerin พันกว่าบาทนะครับ
พันสาม
ซื้อเป็นชุดเป็นหยังก็พันสองพันจั่งซี้ อะ เลือกเอาโลด
อืม
<laughs>
มันก็ได้โดนอยู่เดะ
ใช้โดนอยู่
ตั้งแต่เดือนสามพู้นน่ะ แม่นแม่นบ่
<laughs> มันก็ขวดใหญ่เดะ
แม่น ตอนนี้ยัง ยังเหลืออยู่ แต่ว่ามันใกล้จะเบิดแล้วล่ะ
อืม เครื่องใช้เครื่องหยัง เครื่องกินเครื่องหยังบ่ให้ขาดเนาะครับ นอนในห้องแอร์ที่นอนนุ่มนุ่ม
อืม
<laughs> มี
บ่ค่อยถูกแอร์ปานใด
อืม
ส่วนมากใช้พัดลม เปิดแต่พัดลมอะ
อ่าก็ อย่างน้อยน้อยก็คือต้องเปิดให้มันฉ่ำไว้ซะก่อน
แม่น
อืม
เปิดให้มันฉ่ำ แล้วก็เรามาเปิดพัดลม
ยามนอนก็มีคน อ่า กอด <laughs>
<chuckles> อะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ อันนี้
ครับ
อันนี้เราสิมาทดสอบหรือบ่ ปอกหรือบ่
อือ เจ้าจะชิมสู่เพิ่นเบิ่งแล้วบ่
อือ
อืม
เอาเจ้าปอก เอา
ปาดกินคือบักม่วงนี่เฮ้ย
อือเจ้าปอก
คือบักสีดานี่ เอา เอาโลด เจ้าเฮ็ดเฮ็ดดู
ปาดแหม
อ่า ความบ่ เอ่อ คนบ่เคย ให้คนบ่เคยล่ะมันสิได้รู้
อืม
ว่าอยู่ข้างในมันเป็นจั่งใด ข้อยบอกตั้งแต่ว่าปาดกินคือหมากสีดา คือบักม่วงเนี่ย
เล่า เล่าเรื่องการใช้ชีวิตแต่ละ แต่ก่อนพะ มาจนฮอดซุมื้อนี้เนาะ เว้าถึงลางเทื่อก็น้ำตาสิไหล
การใช้ชีวิตเนาะครับผมก็บ่
<chuckles>
บ่อิหยังหลายนะครับ แต่ละคนไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้
อืม
บ่สามารถที่เลือกเกิดได้ บ่กำหนดชีวิตของได้ในก่อนที่เราจะเกิดแต่ว่าเราเกิดมาแล้ว
แม่น
เราใหญ่ขึ้นมา
คนเราเลือกเกิดบ่ได้
เราสามารถที่จะกำหนดชีวิตของตัวเองได้ว่าเราสิไปจั่งใดมาจั่งใด ใช้ความสามารถของเรานี่ สติปัญญาของเราเองนี่ล่ะ
อืม
สิพาเจ้าของไปสู่ความสำเร็จนะครับ ผู้ใดสิไปสู่ความสำเร็จหรือว่าไปสู่ความตกต่ำก็แล้วแต่ แล้วแต่ความคิดแล้วก็บุญกรรม
อ๋อหมากมันเป็นแบบนี้เนาะ
อ๋อ แล้วก็ปะ
ถ้าข้อยบ่รู้ข้อยก็ว่า มะเขือที่มันมัน
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเล่นใหญ่เดะ
บ่แม่นมะเขือเล่น อ่า มะเขือคือเรา เราเฮ็ดกินนี่นะ
อา
มะเขือใหญ่ใหญ่หั้นน่ะ มีรุ่นหนึ่งใหญ่ใหญ่
อ๋อ หน่วยหน่วยมะเขือมะเขือ
เออ
อา
เขาเอิ้น
ก็ปาดเป็นเงียมๆคือจั่ง อ่า หมากแตงโมนี่ก็ปาดฝานเปลือกมันออก
แม่น เขาเอิ้นมะเขือ มะ มะเขือ อ่า
มะ
ควย ควยควายอิหยังหั้นนะ
มะเขือพร้าว
เออ
มะเขือพร้าว มะเขือใหญ่
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
มะเขือเจ้าพระยาหรือหมากอิหยังอะ
อืม
มันมีชื่อเขาเจ้าอยู่ หมากหน่วย หน่วยส่ำนี้ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับบักเขือ เว้าแล้วผมสิซื้อมาปลูกจักสองต้นอยู่ปีนี้
อะ อันนี้ครั้งแรกเด้อ บ่ บ่ต้องหัวเด้อพี่น้อง บ่เคยกินอีหลีเดะ
เออนั่นล่ะ กินให้เพิ่นเบิ่งล่ะบาดนี้
บัดนี้เรา
ชิม
เรา เราปอกเปลือกบ่
เออ ก็ฝานเปลือกมันออก เอา นี่ล่ะฝานคือหมักโม่นี่กินคือหมักโม่นี่
คือเราบ่เคยก็บ่เคยกินอีหลีบ่รู้ล่ะข้อยก็ว่าแต่มะมะเขือใหญ่อันนั้นแหละข้อยว่านะ
ก็ผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็มาขายตลอดก็เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งบ่กล้าซื้อ
อืม
เอ้ากินก่อนผู้เจ้าของอ่ะ
อือ ปอกให้เจ้า
เอา <laughs> หมักพับลูกพับนะครับ
ลูกพลับบ่มันคือหมากโป่มบ่หรือว่าจั่งใด
ฮะ
มันเป็นแนวใด
กินเบิ่งแล้วว่าเจ้าว่ามันคือหยังบัดจั่งค่อยเว้าสู่เพิ่นฟังดูในความรู้สึกครั้งแรกที่เข้าปากเนี่ยฮะหึเป็นจั่งใด
ข้อยว่ามันคือหมากโป่ม <laughs>
ฮะ <laughs> คือบ่
อืม
แซ่บบ่หวานบ่
หวาน
หอมบ่
อืมไปซื้ออีกเนาะ <laughs> อันนี้อันนี้เอามาชิมซื่อๆย้านมันบ่แซ่บนะ
<laughs>
ก็เลยบ่กล้าซื้อหลายซื้อแต่ลูกเดียว
กินได้เห็นบ่บัดเนี่ย
อืม อืมหวานเนาะแซ่บเนาะอืมอ่าคล้ายๆหมากโป่มหมากแอปเปิลหั้นนะ
อ๋อมักมักป้อม
เออ
อันนั้นมักแอปเปิลติ
อืม
ข้อยกำลังว่าสิถามว่ามักป้อมคือมักหยัง
อืมหมากแอปเปิล
มักแอปเปิลมันจะมีกลิ่นของเขา
อืม
การที่กินลูกก็มีขนาดเหมือนกับแอปเปิลกินคือแอปเปิลบ่มีเมล็ดบ่มีหยังคือกัน
อืม แม่น
แล้วแต่ว่าตัวนี้เว้าพื้นว่าอ่าแล้วแต่ความมักเนาะตัวนี้มันจะหวานนะครับ
โอ้แซ่บเลย หวาน
หวาน
เออ
มักแอปเปิลเนี่ยมันจะเป็นกรอบกรอบกรอบ
กลับไปซื้ออีกก่อน แม่นอันนี้แต่ว่าอันนี้มันมันบ่มันบ่กรอบนะ
อ่าบ่กรอบมันจะเป็นนุ่มๆเหมือนกับ
มันเป็นนุ่มๆ
อ่าหมากอิหยังต่างๆเนาะครับก็
อืมเออ
เป็นเอกลักษณ์ของเขาล่ะเป็นความพิเศษของเขาเองนะครับ
อืมแม่น
อ่ะมื้อนี้ก็คงจะปิดคลิปด้วยอันนี้
หมากหมากหยังเกาะลืมชื่อแล้ว
ลูกลูกพลับหมากหมากพลับ
ลูกพลับ หมากพลับ
อืม
อืม
ลูกนี่คือหมากคือหน่วยนั่นล่ะคันมันบ้านหมู่เจ้าก็เอิ้นว่าหน่วย
อืม หน่วย
หมากพลับนั่นล่ะ
หมากพลับ
อืมอ่ะ
เออ
ปิดท้ายด้วยตัวนี้ของใหม่ของมินตา
แม่น อืมแซ่บว่ะ
<laughs>
ข้อยย่างไปตลาดข้อยเห็นมียายหนึ่งเพิ่นปาดมาไว้แบบนี้แหละเบิ่งข้อยย่างไปยืนเบิ่งเออมันมันทางในมันเป็นแบบนั้นบ่ <laughs> มันบ่มีแก่น <chuckles> อืมอืมมันก็ยังมีความกรอบนิดหนึ่งอยู่
แซ่บแซ่บเลยล่ะ
อืม อันนี้ซื้อมาทดลองเทื่อหน้าต้องซื้อหลายกว่านี้
<laughs> ติดใจแล้วได้ลองได้ลองของไทยแล้วติด
<laughs> แม่น <chuckles> เพราะว่า
ติดใจสิ
อืมเพราะว่านิสัยข้อยน่ะข้อยต้องซื้อน้อยมาลองเบิ่งก่อนว่ามันแซ่บบ่
อืม อืม
แล้วค่อยค่อยจั่งเทื่อหน้าค่อยไปค่อยจั่งซื้อหลาย
อ่าถ้าแซ่บแล้วก็กินตลอดเลยบัดนี้
แม่นกินตลอดเลย <chuckles>
<laughs> เอา
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เนาะกินข้าวคุยกันอิ่มแล้วผัดอ่าปลาหมึกผัดเผ็ดปลาหมึกเนาะ
ผัดเผ็ด
อ่ะ ความแซ่บความนัวอิ่มแล้ว มื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสองเฒ่าเรานี่ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เด้อมื้อนี้สบายด
สวัสดีครับ
ี